อะไรอะ แมนชั่นของมิสเตอร์ฮัตเตอร์สันไป ก็ นี่ดูดูไปแล้วเมื่อวานไม่มีอะไรจำไม่ได้ลืม ขอโทษที่ทำให้รอนะ มันเป็นการทดลองที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะผมเองก็เคว้งๆเหมือนกัน เออมันอยากรู้เกี่ยวกับการทดลองของผมเลยครับ ตอนนี้ยังเป็นแค่สมมุติฐานนะ อยากฟังไหมล่ะครับ อยากสิครับ ไม่แน่ใจว่าคุณจะเข้าใจหรือเปล่านะผมจะพยายามอธิบายให้ชัดเจนที่สุดก็แล้วกัน ผมกำลังวิจัยว่าบุคลิกต่างๆอันเป็นอิสระจากกันซึ่งประกอบขึ้นเป็นตัวตนของมนุษย์นั้นมีความสัมพันธ์ระหว่างกันหรือเปล่า และบุคลิกเหล่านั้นส่งผลกระทบกับพฤติกรรมและความคิดของมนุษย์อย่างไร จุดจุดจุด โอ้มันช่างซับซ้อนเกินไปงั้นเหรอครับ ใช่เข้าใจยากอยู่เลยงั้นผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นก็แล้วกันต้องขอโทษด้วยนะครับ เออมนุษย์น่ะมีตัวตนมากกว่าหนึ่งตัวตนอุ้ยจริงเหรอ บุคลิกสองคนสองบุคลิกเหรอ เอาเป็นว่าถ้าพูดในแง่ของศาสนาก็ประมาณว่าคนเราอาจมีวิญญาณมากกว่าหนึ่งดวงในร่างกายเราเอ้ยร่างเดียว อืมพูดไม่ออกเลยเลยครับ <laughs> ผมเป็นหมอผมงานผมจะไม่พูดเรื่องพิเจอร์กับคุณหรอกครับ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจผมก็จะอธิบายให้ง่ายกว่านั้นอีก ดูอย่างเหรียญทองนี่นะครับอ่ายังไงต่ออืม อ๋อเงียบเกมบทที่สองเกมซ่อนหา <laughs> หลังจากนั้นสองสามวัน เหตุวุ่นวายได้เวลาพิสูจน์แล้วว่าพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์เป็นความจริงหรือเปล่าความโหดเหี้ยมของมิสเตอร์ไฮถูกเปิดโปงแล้วคุณสามารถเล่นคดีเพิ่มเติมได้ในไทม์ไลน์ Yeah ไป บทฝึกสองของด็อกเตอร์ Jekyll and มิสเตอร์ Hyde บทที่ห้าคุณสามารถเล่นคดีจากไทม์ไลน์อ๋อ ยังไงต่อ อืม เหตุวุ่นวายอ๋ออันนี้คือไทม์ไลน์ใช่ไหม เชีย เริ่มคดีเพิ่มเติมไหมครับ เริ่มครับ หนึ่งแปดห้าห้า เอ้ยหนึ่งแปดแปดห้า เค กลางกรุงดอน คุณบรรลุผลชิ้นใหม่เกมซ่อนหาโหลดเอกสารคดีแล้ว เดี๋ยวนะแฟ้มคดี อ๋อเอ้า ว่าด้วยเรื่องประตูเบาะแสที่สามยังไม่ได้หาเลย พินัยกรรมของด็อกเตอร์จีคออันนี้อะไรอ่ะ ด็อกเตอร์จีคอเขียนพินัยกรรมไว้ว่าทรัพย์สินทุกอย่างให้กับเอสเวิร์ดไฮถ้าเขาตาย อ๋อมันแย่งสมบัติกันนี่ว่ะ ชายคนนั้นชื่อว่ามิสเตอร์ไฮอ๋อ เบาะแสที่สองเขาเชื่อว่ามนุษย์มีตัวตนมากกว่าหนึ่งตัวตนอ่า ไงต่อ เขาเชื่อว่าเมื่อกี้ใครพูดฮะ หมอนั่นทำอะไรของเขานะทำไมถึงคอยมาด้อมด้อมมองมองแบบนั้นล่ะ น่ารังเกียจจริงๆเฮ้ยลูกค้าไม่มีมารยาทอีกแล้วเหรือเนี่ย บริการหญิง พบกับใบปลิวลูกเนะ อ๋อ ต้องดูโฆษณาใช่ไหม ทำไมต้องแขวงโฆษณามาด้วย ไม่เข้าใจ อืมเขาเชื่อว่ามนุษย์ มากกว่าหนึ่งตัวตน บันทึกการทดลองที่สองขอโทษที่ทำให้รอนะมันเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อนนะผมเองก็คงคงอ๋อ ตอนนี้ผมอ๋ออ๋ออ๋ออ่านแล้ว นั่นน่ะมีขอเอาเป็นว่าคุณ อ่ะคำใบ้อย่างนี้เราก็ต้องไปหาคนทรงคนทรง อ้าวคุยไม่ได้เฉย อืม อ๋อ มองอะไรไม่เคยเห็นคนเข้ามาโอ้โหนักเลงจังมิสเตอร์ไฮเจอแล้ว เจ้าช่วยบอกว่าหมอนี่เป็นผียังจะเชื่อ น่าเชื่อสักกว่า ต้องการอะไรกันแน่เนี่ย เอาฉันไปเทียบกับผีงั้นเลย อยากเห็นอะไรเลวร้ายกว่านั้นไหมล่ะหืม เอ่อเก็บความความเชื่องานวรรณกรรมมากมายซึ่งเกี่ยวกับตลาดเวทมนต์และผีสางได้ ช่วงต้นยี่สิบ อ๋อเราคือมิสเตอร์ไฮ บริกรหญิง อ๋อ เขาให้ไปหาบริกรหญิง เฮ้ สาวน้อย เอาอะไรมาให้ดื่ม ฉันหิวน้ำจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ได้ค่ะคุณผู้ชาย อะไรเนี่ย ทำไมอาหารมันจืดขนาดนี้ ร้านไม่มีเครื่องเทศหรือยังไง ไม่รู้เหตุผลใช่ไหม ค่ะคุณผู้ชายร้านเราไม่ได้ปรุงเครื่องเทศเยอะอยู่แล้วนะคะ นะคะ อ๋อ ถูกละ หุบปาก ถ้าไวน์ที่นี่ยังห่วยอีกฉันจะทุบ อะไรอะ ทิ้งทั้งขวดเลย ตัวก็ต้องก็อ๋อ เสียง เสียงร้องไห้หลอนจัง บริกรหญิง ฮะ โคตรโหดเลย เครื่องเทศในยุคที่ต้องคนรู้จัก อันนั้นระบบขนส่งในสมัยนั้นคนมีฐานะมักจะใส่เครื่องเทศในอาหารเป็นปริมาณมาก อ๋อ ลูกค้าคนนี้ เจ้าของร้านเราคุยได้ นี่เป็น quest เลย อะไรอ่ะ แค่นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก็ทำเอายิ้มไม่หุบทุกครั้งเลยล่ะ เหตุวุ่นวาย ซื้อคดี อ่ะ ซื้อคดี โอ้โห สีทองด้วย ดูทำไมอ่ะ ซื้อไม่ได้เหรอ เอ้ย ต้องเติมจริงเหรอเนี่ย อืม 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 คุยแล้ว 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 คุยหมดแล้วอ่ะ ออกไม่ได้ แสดงว่าต้องเจ้าของร้านเหล้าแล้วล่ะ